พิมเดี๋ยวพี่มีอะไรให้ดู
ไหนเหรอ นี่เล่นเหรอ
ไม่ได้มีคลิปเดียวนะ
พี่นี่คลิปจริงเหรอพี่
รู้อ่ะเพื่อนพี่มันเจอแล้วก็ส่งมาให้ แชร์ต่อป่ะ ถึงปิมไม่แชร์ตอนนี้ เดี๋ยวสักวันเพื่อนปิมก็ต้องแชร์ ปกติเพื่อนปิมมีคนชอบแชร์อะไรนี่ปะล่ะ
อาร์ตี้ไง อาร์ตี้รู้โลกรู้
งั้นก็ ส่งให้อาร์ตี้ดิ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจังหวัดลำปางได้รับแจ้งเหตุว่ามีเด็กนักเรียนหญิงกระโดดจากอาคารเสียชีวิต ทราบชื่อคือนางสาวเรนิตายิ่งงามหรือเรนอายุ 17 ปี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปาง เบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุของการตัดสินใจในครั้งนี้